สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุมพันตุลากัน วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่จะกลับสระแก้วค่ะ พี่น้องมาเสียหญ้าจากน้อยก้อนค่ะได้จากน้อยจากเล็กจากน้อยค่ะพี่น้อง หญ้าหลายหลายอยู่ แถวแดนเนี่ยค่ะ หากออกจากน้อยก้อนพุ่น ป๊อด เกษตรอินทรีย์นะคะ คุมพันไม่ ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า เป็นเกษตรอินทรีย์ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า ได้หญ้าเลยค่ะพี่น้อง ยายได้ได้เสร็จ ได้เสร็จก็เอา คุมดินไว้นี่แหละค่ะให้เป็นหญ้าแห้ง คุมหน้าดินต่อเลย นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวออกจากเล็กจากน้อยก่อน ช่วยมันได้ระดับหนึ่งก็ดีคือกันนะคะพี่น้องนี่ค่ะ เอาเบิ้งเบิ้งมองนี้ รอเถียงนาที่ละก็ ท่วมต้นพริกต้นหยังเบิดปะ ท่วมต้นมะพริกเบิดแล้วพี่เด็ก เดี๋ยวคุมพันได้หญ้าออกก่อนค่ะ ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเถียงนา โอ้ย ลงด้วยพี่น้อง ป๊อด เบิ้งค่ะพี่น้องกว่า เสร็จแล้วคุมพันก็จะคุมไว้นี่แหละ คุมดินไว้อีก แต่ว่า ป๊อด เนี่ย ถ้าไม่ได้หญ้าออกนะก็ มันก็จะไปดูด แย่ง แย่งอาหารมันเรา มันนี่มันรอ อยู่รอผลนะคะพี่น้องกะติ แกนจากน้อย นี่ค่ะ โอ้ ต้นอะไรเนี่ย สาบเสือเหรอพี่
อีสานเขียวเลย
ฮะ
อีสานเขียว
เหรอ <laughs> จากอีสานยังละ ได้ไปเตะไป ขออนุญาตด้วยค่ะ โอ้ ดู พริกขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ยบักพริกน้อยอ่ะค่ะพี่น้องเนี่ย ต้นงามงามเด้ หญ้าคุ้มมันเบิด เอ้า หญ้าจะท่วมเถียงนาแล้วค่ะ โอ้โหหญ้าอะไรขนาด ว้าย นี่ค่ะพี่น้อง คุมพันได้หญ้ามองนี้ออก
งั้นเอาข้างหลังมันน่ะเกี่ยวมัน
ฮะ
ข้างหลังจอบมาเกี่ยว
ตรงไหนคะ
นั่นน่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องไปก้มให้มันปวดหลัง
โอเคค่ะ
เออเอาข้างหลังมันสางสางปึ๊บปึ๊บ
อันนี้คุมไว้เนี่ยเนาะ
เออ
คุมไว้เป็น เป็นหญ้าคุมดินค่ะ
กองไว้นี่แหละถ้าฝนไม่ตกตายหมดแหละ ถ้าเกิดว่าเราได้เสร็จแล้ว
ได้จากน้อยก็ดีค่ะพี่น้อง ถ้าว่างก็มาเสียทุกอาทิตย์อ่ะ ที่ได้อยู่เด้ เพราะว่า ไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้า ได้มือละล่องสองล่องก็ดีเบิดแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
ฝนมันมาช้าเกินถ้ามาเร็วกว่านี้ก็น่าจะงามกว่านี้อยู่
โอ้ย ขนาดนี้ก็ถือว่างามแล้ว ขูดหญ้าออกให้มันตายหมดเลย เฮ้ย พี่เล็กขาขอกระดาษทิชชู่หน่อยค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวค่ะ ปั๊บ อ่ะผู้เล่นอ่ะ กระดาษทิชชู่กันเนอะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ทำ ทำงานก็ต้องเหงื่อออกค่ะ ดีนะมัน บดเนาะมือนี้เนาะ บดอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง คุมพันกับภูริก็จะ ได้อยู่แถวใกล้ๆเถียงนาแหละวันนี้ มาเสียหญ้ามันน้ำกันนะคะพี่น้อง อยู่แถวหัวแปลงเนี่ยหญ้าเยอะ ข้างในก็เยอะเหมือนกันค่ะพี่น้องแต่ว่าคุมพันกับเสียตรงหัวแปลงก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปโรงเรียนมาได้หญ้าสักหน่อยนึงเพิ่งว่างค่ะ ก่อนจะมานี่ก็ ทำผัดกะเพราไข่ดาว ให้คุณพ่อคุณแม่กินก่อนค่ะข้าวเที่ยง ให้น้ำเอ่อเอาน้ำเย็นๆให้พ่อให้แม่ทำกับข้าวเที่ยงให้พ่อให้แม่ก่อน แล้วก็มานี่ค่ะ เพิ่งว่างนี่ค่ะ ก็ซักผ้า ซักผ้าให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่งเสร็จ เวลาก็จำกัดค่ะพี่น้องแต่ว่า ใช้เวลาให้คุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ก็ภูมิใจค่ะที่ว่าเรา ได้มาเวลานิดเดียวแต่เราก็ สามารถที่จะวางแผนการทำงานได้เยอะ คุ้มค่าค่ะ ได้ซักผ้าให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลข้าวเช้า สำหรับวันอาทิตย์นะคะข้าวเช้าข้าวเที่ยง คุณละค่ะพี่น้องประมาณ ช่วงบ่ายๆเย็นๆนั่นแหละครูพันถึงจะกลับบ้านกลับ ถึงจะกลับไปสระแก้วค่ะ ตอนนี้ได้หญ้ามันก่อนเผื่อได้สัก สองสามร่องเนาะพี่ลินเนาะ
ครับ
ดีกว่าเราไม่ได้ สักหน่อย นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ นี่ค่ะที่เขาบอกว่า เหงื่อไหลอาบแก้ม ใช่จริงๆค่ะพี่น้องเพราะว่า แดดจะร้อน แดดจะร้อนมาก แดดร้อนแล้วก็ ไม่หวั่นแล้วก็ นี่ค่ะพี่น้อง เช็ดเอา เช็ดเหงื่อ คุณฤทธิ์ค่ะฝากแว่นด้วยค่ะ ฝากแว่นด้วยค่ะ เอา เอาไว้เถียงนาก็ได้ ช่องโคมพันตุลากันนะคะขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ตอนนี้ก็ให้ครูฤทธิ์ อัด คลิปให้อยู่ค่ะ ก็ได้สักประมาณ แปดนาทีเก้านาทีก็พอแล้ว มีความสุขใจมากเลยค่ะ ได้กี่นาทีแล้วคะ
ศูนย์เก้าสองหนึ่ง
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ